เพาะชำแบบนี้ก็สวยเก๋เลยละค่ะ ได้มุมน่ารักน่ารักอีกหนึ่งมุมไปเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาใช้ประโยชน์จากขวดน้ำอัดลมเก่าแบบนี้นะคะ อันนี้ที่เราปลูกต้นอื่นไว้นะคะ แต่เขาตายไปก่อนแล้วนะคะ เราก็เลยจะเอาขวด เก่านี่นะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็จะมีขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ แบบนี้เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เก่าๆแบบนี้เราก็ไม่ทิ้งนะคะ อันนี้ก็ขวดเก่านะคะ ขวดเก่าเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เป็นรุ่น 600 มลนะคะ เป็นขวดรุ่น 600 มล ขวดใหญ่ๆนะคะ แล้วเราก็มาตัดครึ่งนะคะ ตรงหัวเราก็ไปปลูกพลูด่างนะคะ ตรงก้นแบบนี้แล้วก็มาปลูกต้นไม้ที่มี ต้นที่ต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะคะ ส่วนหัวของขวดนั้นเราไปใช้ปลูกไม้ที่สามารถใช้พื้นที่น้อยได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะปลูกอะไรกันนะคะ เพื่อนคะเราก็มาเจอนี่เลยค่ะ หางหงของเรานะคะหมากผู้หมากเมียนะคะ ต้นหางหงต้นนี้นะคะ ก็กำลังแตกกันเยอะเลยค่ะ ต้นหางหงนะคะ ขยายง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราตัดแล้วขยายเขาก็จะแตกใหม่ขึ้นมานะคะ แตกใหม่ขึ้นมาอีกเยอะเลยแหละค่ะ เราก็จะตัดต้นหางหงของเรานี่แหละค่ะ ไปปลูกในขวดน้ำอัดลมเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ปลูกยังไงให้ดูสวยเก๋น่ารักและแต่งมุมต่างๆ ได้น่ารักเลยละค่ะ เราก็มาตัดต้นนี้กันเลยนะคะ ต้นนี้เราตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ตัดไปแล้วค่ะ เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะพอตัดปุ๊บเขาจะแตกตรงตาข้อใหม่ตรงนี้ค่ะ เขาจะแตกกิ่งใหม่ๆแบบนี้นะคะ อันนี้อยู่ในกระถางแรกนะคะ อีกกระถางหนึ่งเขาก็แตกเหมือนกันนะคะ แต่ต้นนั้นยาวแล้วค่ะ เราก็เลยจะต้องตัดเขาไปอีกนะคะ เพื่อจะให้เขาแตกขึ้นมาใหม่อีกนะคะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จัดการเอาเขาปลูกอยู่ในกระถางขวดน้ำอัดลมนะคะ สีชมพูสีขาวเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็ปักชำได้เลยนะคะ ต้นหางหงส์นะคะ วิธีขยายของเขาก็คือนะคะ แล้วก็จากเง่าของเขาก็ได้นะคะ เราสามารถขยายได้ การปักชำแบบกิ่งก็ยิ่งง่ายที่สุดเลยแหละค่ะ ง่ายแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วด้วยนะคะ ถ้าเราปักชำด้วยกิ่งไปดูกันเลยค่ะ นะคะ เราก็เตรียมดินใส่ขวดน้ำอัดลมรุ่นเก่าแบบนี้นะคะ ของเก่านะคะ เราก็ไม่ทิ้งนะคะ ของเก่าแบบนี้เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราก็เอามาใช้ใหม่เลยนะคะ โดยการวันนี้เราจะมาปลูกต้นหางหงส์นะคะตระกูลหมากผู้หมากเมียนะคะ ต้นหางหงส์นี้นะคะปักชำง่ายค่ะเพื่อนๆเราตัดมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ปักชำได้เลยค่ะ นี่ค่ะยอดของเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะงามเลยนะคะ ปักไว้ตรงกลางกระถางแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราใส่กระถางเล็ก พอเขาโตขึ้นเดี๋ยวเราก็ค่อยขยายกระถางใหญ่ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ ต้นนี้เราก็ปักชำแบบนี้เลยนะคะ ปักชำได้เลยค่ะ แล้วถ้ากระถางเล็กเราก็เอากิ่งเล็กๆนะคะกิ่งเล็กๆแบบนี้นะคะเราจะปักชำไว้3กระถางนะคะเดี๋ยวเราจะไปแต่งมุมน่ารักน่ารักกันนะคะว่าเราจะแต่งแบบไหนนะคะให้มุมต่างๆของเราน่ารักนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะเราปักชำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพอเขา รากเขาเดินดีนะคะเราก็เอาเขาไปแต่งมุมน่ารักน่ารักได้เลยค่ะนี่นะคะเราปักชำแบบนี้นะคะง่ายเลยละค่ะ เพื่อนๆคะเมื่อเราปักชำหางหงส์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาแต่งเลยค่ะ ใส่ไว้ในตะกร้าเพื่อที่เราจะเอาไปไว้ตรงมุมไหนก็จะสวยนะคะไปดูกันเลยค่ะแล้วก็ใช้มิติเลยนะคะแล้วก็เอากระถางเปล่าของเราเหมือนเดิมนะคะกระถางเปล่ารองไว้นะคะ แล้วเราก็ เอากระถางสีขาวนะคะไว้ตรงกลางนะคะเพราะเรามีสีขาว1แล้วก็สีชมพู2นะคะ เอาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็เอาสีชมพูเอาไว้ด้านข้างค่ะอันนี้คือการจัดแต่งมุมให้ดูสวยนะคะเพราะเราเพาะชำเขาไว้แล้วนะคะ เราเพาะชำเขาไว้แล้ว เราเพาะชำเขาไว้แล้วพอใส่แบบนี้เขาจะอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะและจะดูเรียบร้อยค่ะดูเรียบร้อยแล้วก็เอาไปวางมุมไหนนะคะก็จะสวยน่ารักเลยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้มุมที่เราเพาะหางหงไว้แบบนี้นะคะก็จะได้มุมน่ารักน่ารักเลยละค่ะถ้าเราจัดระเบียบจัดให้เขาอยู่ในมุมที่เป็นมุมเดียวกันแล้วก็ต้นไม้ประเภทเดียวกันนะคะแต่เราใช้ของที่เหลือใช้นะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราอย่าเพิ่งไปซื้อกระถางนะคะเราเลือกหาของที่เรามีใช้ ที่มีของเก่าที่มีใช้ในสวนก่อนนะคะแล้วก็มาปลูกแบบนี้ค่ะก็ง่ายๆแต่สวยนะคะง่ายๆแต่สวยเพราะว่าเราจัดระเบียบให้เขาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะทีนี้พอเราจะยกไปวางมุมไหนเพื่อแต่งโซนก็จะดูน่ารักเลยละค่ะ เพื่อนๆคะเราก็จะได้อีกหนึ่งมุมที่น่ารักและก็สวยมากเลยละค่ะเราใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะขวดน้ำอัดลมหรือว่าขวดน้ำรุ่นใหญ่แบบนี้นะคะที่มีความจุแล้วก็ขนาดใหญ่แบบนี้เพื่อที่เขาจะได้มีสารอาหารได้มากขึ้นนะคะแล้วเราก็มาตัดครึ่งนะคะแล้วก็ทาสีนะคะทาสีแบบนี้นะคะซึ่งเป็นของเก่านะคะเราสามารถเอามาใช้ใหม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะคะนี่ค่ะเราก็เพาะชำหางหงไว้นะคะเดี๋ยวเขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะเพราะต้นหางหงนะคะเขาเจริญเติบโตได้ง่ายนะคะแต่ว่าเราจัดมุมให้เขาอยู่มุมเดียวกันแบบนี้นะคะน่ารักน่ารักแบบนี้พอเรายกไปจัดตรงสวนมุมไหนนะคะก็จะสวยเก๋เลยนะคะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ